เหมือนได้ข่าวมาว่าเราสองคนเตรียมจะบินไป meeting กันคู่กัน ไปที่ไหนคะสิ้นเดือน
อันนี้สัมภาษณ์แล้วใช่ไหม
ทำแล้วทำแล้ว
อ๋อ
เอาถามแล้วลูก
ทำแล้ว
มันเหมือนเงียบๆเลย
ถามเลย
ไม่อันนี้หลักๆก็เราก็ ถ้าตอนนี้ที่ประกาศแล้วก็มีไต้หวันกับ
อืม
ญี่ปุ่นครับผมใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีอีกหลายๆประเทศ
เตรียมตัวยังไงบ้างคะจะไปละ
เตรียมตัวยังไงบ้างก็เราก็มีการซ้อมโชว์กันมาก่อนแล้วแหละครับแต่ถึงเวลาก็ไปปรับเปลี่ยนกันหน้างานตาม feeling ครับผม
อะ
จะมีอะไรพิเศษ
อะไรครับ
วอเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
อ่า
ผมก็เตรียมแบบ เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเตรียมไปเที่ยวด้วยเตรียมไปเจอ
อ๋อ
แฟนๆด้วยครับแล้วก็ซ้อมเราก็ซ้อมเลย ซ้อมอย่างหนัก ไหม
หนักก็หนักพร้อมกันครับ
หนัก ครับ
ขนเพลงขนความสนุกไปให้แฟนๆเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
เต็มที่เลยครับ
เต็มที่ครับเรียกได้ว่าเป็นเพลงของพวกเราเนี่ยแหละที่ถูกลิขสิทธิ์ ครับ
จริงๆเราไม่ได้ไป meeting เจอแฟนๆต่างประเทศนานหรือยัง
อุ้ยไม่เคยเลยนะใช่ปะ
เป็นครั้งแรกเหรอ
สำหรับ
ไม่
ไต้หวัน
เออ
หมายถึงว่าประเทศที่เคยไปมาทั้งหมดอะยังไม่เคยไปซ้ำเลยนะเพราะว่าใช่
ใช่ยังไม่เคยไปซ้ำเลยครับ
อ๋อแปลว่าเป็นครั้งแรกที่จะไปไต้หวัน
เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกครับคือก่อนหน้านี้ที่แบบเว้นช่วงมาก็มีเวียดนามเคยไปมาแต่ก็เว้นช่วงมา
อืม
ปีอะใช่ปะจนมาปีใหม่แล้วก็แบบไม่เคยไป
นี่มันต้องยิ่งตื่นเต้นไหมกับการที่จะไปครั้งแรกไม่รู้ว่าแฟนๆจะต้อนรับยังไงจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็ตื่นเต้นนะเนาะ
อืม
เพราะว่าแต่ว่าเราก็พูดตลอดว่าถ้ามีโอกาสเราอยากไป ขอบคุณแฟนๆแบบเจอตัวจริงๆตลอดเลยทุกครั้งที่แบบ ที่ผ่านมาโควิดแล้วก็วิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยครับก็พูดตลอดว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปเจอจริงๆแล้วไปทักทาย say hi กัน
มีฝึกภาษาบ้างไหม
วันนี้อะ
ฝึกภาษา
ปี
ก็นิดนิดหน่อยอ่ะแบบจากการทำงานเราก็พอจะได้
แบบนิดเลยอะ
นิดจริงๆแบบเป็นสื่อสาร
ครับ
ต้าเจียครับใช่ไหมครับ
น่าครับประมาณนั้น
แต่พอทักทายแฟนๆได้
ใช่ๆๆ
พอ ได้ ใช้ภาษากายเอา
กับญี่ปุ่นก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผมใช่
ครั้งแรกเหมือนกัน
ถ้าไปทำงานครั้งแรก
ครั้งใช่ไปทำงานเป็นครั้งแรกครับ
อืม อืมแฟนๆญี่ปุ่นเขาก็จะมีแบบว่าความพิเศษนิดนึงเราเตรียมตัวเตรียมใจไหมแฟนอาจจะแบบ
เขาอาจจะแบบแสดงออกอะไรไม่ได้เยอะกรีดอะไรไม่ได้เยอะนะ
เบาๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออเราเตรียมไหม
ไปถึงยังไงนะ
คือเขาจะเป็นคนที่มีระเบียบใช่ไหมครับ
ใช่มี
เออเขา
ใช่ไม่ค่อย
ระเบียบ
จะไม่แบบ
แสดงออก
เออ
เวลาปรบมือเขาจะทำอย่างงี้
อ่
ใช่
อะไร
า
จะ
ถ้าเกิดเกิน
แบบนั้นน่ะ
เบาๆ
อย่างเงี้ยคือไม่ได้
เออ
ภาษา
เราต้องปรับตาม
ไม่ใช่เขา
เราต้อง
เราต้องปรับตาม
จะเรียบร้อย
อันนี้ลุมแกล้งผมมาแล้ว
อ่า
ไม่ใช่
อ่า
เขาการ
ไม่เขา
ไม่เคยดู
เป็นแบบนั้น
จะเป็นคน
ข่าว
จริงๆ
เรียบร้อย
อ๋อโอเคได้เดี๋ยวผมรอดู
เขาจะแบบ เออเขาไม่กรี๊ดเลย
เดี๋ยวโทษลูก
เออ
เราก็จะน่าจะต้องแบบปรับเปลี่ยนแผนอะไรถ้าเกิดไปแบบนั้นก็ไป
เออ
way น่ารักไป way แบบใกล้ชิดกับเขาดีกว่าใช่
เออ พอมันแกล้ง
ถ้าเกิดประเทศไหนแบบมันๆเราก็
เราก็ไปเพลงมันๆครับก็ปรับเปลี่ยน
ไปมัน
แสดงว่าทำการบ้านไปแล้วว่าจะเจอใครเราต้องทำตัวแบบไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะ
เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าประเทศญี่ปุ่น
ใช่เพิ่งรู้เลยครับ
เบาๆนะเพิ่งรู้ก็งั้นเดี๋ยวต้องปรับเปลี่ยนแผนละ
เอาเห็นพี่บอกว่าจะมีภาพยนตร์ด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ครับ
กับพี่ปีเตอร์กับ
กับพี่
พี่พอลล่าครับ
พอลล่า
เป็นไงมันตื่นเต้นขนาดไหนครับ
ก็ถ่ายทำไปสักพักหนึ่งแล้วอะครับใช่ก็
อืม
สนุกมากตอนแรกก็ไปเขินๆคราวนี้แต่ว่าพี่ปีเตอร์กับพี่วอลล่าชวนคุย
อืม
เยอะมากแล้วก็สนุกมากเป็นกองที่สนุกมาก
เจอรับน้องไหมฮะพี่วอลล่าพี่ปีเตอร์
อืม ไม่ยังไม่เจอนะเพราะเขาน่ารักกับผมมากเลย
อืม
มากๆเลยครับ
กับการทำงานหนักมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หนักแต่ว่ามันเป็นอะไรที่สนุกอะครับเป็นอะไรที่แบบมันมากเพราะว่าผมเป็น คอดูหนังเรื่องไซไฟเรื่องอะไรอยู่แล้วแล้วก็ คือผู้กำกับปวดหัวอะคือพี่ปีเตอร์พี่พอลล่ากับผมก็จะถามเรื่องเกี่ยวกับเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างงี้ทำไมจนแบบผมเห็น สีหน้าพี่มะเดี่ยวแบบ อธิบายยังไงดีวะ แต่ว่าเขาสามารถอธิบายตอบคำถามเราได้หมดทุกข้อเลยครับแล้วมันทำให้เราเข้าใจตัวเรื่องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาถ่ายมันก็จะสนุกมาก
อืม
จะได้ดูเมื่อไหร่คะหนังเรื่องนี้ใกล้ยัง
ๆเห็นเขาวางไว้น่าจะช่วงปลายปีเนี้ยครับ
อืม หยิ่นพี่วอเขามาเมาส์อะไรให้ฟังไหมในการไปถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้
เออผมก็ดีงั้นช่วงแรกๆครับแบบว่า
เออ
ไปแล้วโหเขาคุยภาษาอังกฤษกันใหญ่เลยไม่รู้จะคุยอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้คือกลับมาผมว่า
เออ เราก็แบบว่าอีสาน
ก็โชว์
สนิทแล้วเขาโชว์
เออสักเอาแล้ว
speak รัวๆเลย go go ครับ
เก่งแล้วเก่ง
go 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 เข้าไปเลย
แล้ว สักหน่อยไหมล่ะ
ข้างหน้าเลย
เอานะกล้องจับจ้องนะ
เออ
ฮัลโหล
เออ
บอกภาษาจีน
นี่
เป็นไง
นี่
โอเค
ครับ
อ่ะปลายปีได้ชมกันเนาะอ่ะพี่ขออนุญาตถามถึงอีกเรื่องหนึ่งมันมีแบบว่ามันมีคู่ข่าวลือของคู่สิคู่วาย
ข่าวลือ
วาย
บอกเอาละ <laughs> ว่าเข้าถึงตัวยากอะไร
ดูเลย
เออต้องอยู่ไกลๆ
ประมาณนี้ต้องอยู่
ถ้าอยู่ไกลๆ
กัน
ไกลๆต้องเว้นระยะห่างแบบหลายเมตรอย่างเงี้ยค่ะเออ
กันแบบ ระยะห่างกับ เออ
คนโยงเป็นคู่เรา
เออ
ยังเป็นคู่เรา
โยงเป็นคู่เราด้วยหนึ่งในนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เรามีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหม
เหมือนเป็นคู่ที่เข้า
เออมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหมครับเกิดขึ้นกับคู่เราไหมครับ
คือมัน ลือยังไงอะ
เป็นผู้ที่แบบเข้าถึงตัวยากอะไรอย่างเงี้ยต้องดู
เป็นคู่
มีข่าวคู่เราจะโดน
ระยะ
แบบว่า
เหมือนแฟนคลับเข้าถึงตัวเรา
แบบว่าอ๋อ
แฟนคลับเข้าถึงตัวยาก
ยาก ใช่เราไหมอ่ะใช่คู่
เหรอครับ
คู่เราถูกโยง
เราไหมลูก
ผมว่าไม่น่า
ผมไม่รู้
ใช่
ผมเพิ่งได้ยินเมื่อกี้เลย
ปกติเราเข้าไปหาแฟนคลับเอง
อ๋ออย่างเงี้ย
แฟนคลับก็เลยเข้าถึงเรายากเพราะว่าเราเป็นคน
ยาก
ผมว่าแฟนคลับ
เข้าไป
ไม่
เขาถอยตลอดนะ
ได้กินผมหรอกผมมาเข้าไปก่อน
ไม่ได้กิน
คุณไม่ต้องเข้าถึงตัวผมยาก
หรือเป็นเพราะเราเข้าไปแล้วเขาถอย
อืม
เขาก็ไม่อยากเข้าหา
ถึงยากเหรอ
จริงๆแล้วคู่เราไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรอย่างนั้นแน่นอนใช่ไหมอย่างที่เป็นข่าวอย่างเงี้ย
เราเหมือนกัน
ไม่มีนะครับ
มีครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่ความแบบว่าเรามีความสมเหตุสมผล
อาจจะ
อืม
ของตัวอยู่ถ้าเกิดแบบอย่างนี้มันก็ไม่ใช่อะ
เอ
มันก็กัก
เออมันก็
องงไหมอยู่ๆแบบโดนโยงไปอีกหนึ่งคู่ในเรื่องของประเด็นนี้
เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับก็งงนะก็งงแต่ผมว่าแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นเราเพราะว่าเรา
โอ้ใช่ผมเพิ่งรู้นะครับ ใช่ครับ
ติดเล่นขนาดนี้ก็ใช่
อืม
ผมก็ไม่น่าจะถึงยากหรือว่าบางทีอาจจะเพราะว่าระเบียบงานหรือเปล่าหรือว่าอะไรแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวผมว่าไม่น่าตรง
อืม อืม ซีเรียสไหมอยู่ๆแบบโดนโยงข่าวเลย
ผมไม่ซีเรียสนะเพราะว่า
เออ
พอเรามาวิเคราะห์แล้วมันไม่มีส่วนที่มันรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่รู้ไม่ได้เครียดอะไรครับผม
อืม อืม
ก็คิดว่ามันไม่น่าใช่เราแบบ
ไม่น่าใช่ฮะ
ยืนยันว่าคู่เรา friendly ตลอดเข้าหาแฟนคลับเอง
เป็นคนเข้าหาเอง
ก็
ยืนรอเลย
เนี่ย ครับเดี๋ยวผมถ้าเกิดไม่สัมภาษณ์ผมวิ่งใส่แล้ว
วิ่งไปเลยเหรอ
อย่านะ
ผม
อย่านะเดี๋ยวพี่ให้โชว์นะเดี๋ยวพี่ให้โชว์เลย
วิ่ง
เป็นมิติใหม่ของคู่วายในวงการใช่ไหมที่วิ่งเข้าหาแฟนคลับ
อ๋อพอพูดแล้ว พูดถึงแฟนพอเข้าหาแฟนคลับเองนึกถึงแฟนมีตเลย
ยังไง
ที่เราไปล่าสุดที่ฮ่องกงเลยเราไม่ได้เตรียมกับการ์ดว่าเราจะลงเวที
เออไป กาดจะงง
เราก็
โอเค
เอาเรามองหน้ากัน
ไปไหม
ไปปุ๊บพี่การ์ดวิ่งมาช้า
ลง ก็เลยลง กาดแบบเขาทำงานดีมากแล้วแต่ว่าตอนนั้นเขาก็ไม่ได้เตรียมการมาเขาแบบ
อ๋อ
วิ่งมาชาร์จวิ่งมาอะไร
เราก็วิ่ง วิ่งชาร์จกันมั่วเลยอ่ะ
ก็เลยไปสร้างตำนานแฟนมีตที่ต่างประเทศเลย
ไป สร้างไว้สักหนึ่ง
อยากจะลงไหมก็ลงไป
แต่ผมว่าเดี๋ยวเขาน่าจะเตรียมการบ้านมาละ
อ่า
อารมณ์ตอนนั้นมันคืออะไรคะอยู่ดีอยากจะวิ่งลงไปหรืออะไร
ไม่คือเรารู้สึกว่าผมมันไม่ชอบมูดที่แบบมันยืนร้องเพลงแล้วแบบเฮ้ยมัน
อ๋อดูห่าง
ใช่
กรอบมันแบบทุกครั้งผมก็บอกตลอดว่าอยาก
ๆมันงอมมันงอม
ไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ยแบบ
เออ
วิ่งแล้วโอ้โหเราก็ได้แรงบันดาลใจจากเวียดนามนั่นแหละก็เราก็วิ่งไปแล้วทุกคนแบบเฮสนุกไปกับหมดรู้สึกว่านานๆเจอทีเป็นอะไรไป
ใช่เราวิ่งอ้อม
ดูเหงาเนาะพวกเรา
กลายเป็นดูเหงาใช่ไหม
ไม่ค่ะเดี๋ยวประเทศต่อไปก็คือรอแล้วนะ
ญี่ปุ่นอาจจะไม่วิ่งแล้วกันเพราะเมื่อกี้ได้ข่าวมาเขาไม่วิ่งแล้ว
หรือแล้วถ้าเราสามารถทำให้เขาเยี่ยวได้
ฮะ
ก็
ทำให้อะไรนะ
ทำให้เขาเย่
เยี่ยว
เยี่ยวโอเดยอเยี่ยว
เยี่ยวเยี่ยว
มันก็จะเปียก
โอเคสนุกโอเค
น่าสนใจ
อ่ะก็หลังจากนี้ก็คือรอลุ้นตำนานของคู่หยิ่นวอร์ในแต่ละแฟนมี
แต่ละ
ว่าจะเกิดอะไร
ตแล้วกัน
ประเทศ
ขึ้น
รอดูเลยครับชาวญี่ปุ่น
รอฮะ
<laughs> โอเคครับ
บอกการด้วยนะลูก
โอเค
ให้ฝากหน่อยสำหรับงานในวันนี้ครับหยิ่นวอร์ครับ
จดท้ายให้หน่อยลูก
จดไว้หน่อยลูก
เปิดตัวคอลเลคชันใหม่รับซัมเมอร์น่าสนใจยังไงคะคอลเลคชันนี้
เปิดตัวคอลเลคชันใหม่ ลูก
ก็จริงๆเราก็มีหลากหลาย
จ้ะ
มัน mix and match ได้ครับแล้วก็ผมว่าแต่งง่ายกับใครหลายๆคนนี่ดูอย่างผมเนี่ยก็แต่งง่ายๆออกมาก็ชิลๆก็เหมาะกับ summer ครับนี่ก็แต่งจริงๆมันสลับสีเสื้ออะไรก็ได้นะครับก็นั่นนะครับฝากไปด้วยใครที่
ครับ
เนาะเข้าช่วง summer แล้วไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็
เรียนเชิญซูเปอร์สปอร์ตเพราะว่าแบรนด์ที่เราเห็นนะคือมันเยอะมากๆเลยผมว่า
หาดูได้ เยอะๆเมื่อกี้โอ้โหตอนยืนนี่แบบ
and match กันสนุกเลยอ่ะครับก็เรียนเชิญนะครับสำหรับใครที่แบบว่า ใกล้เข้า summer แล้วยังไม่มีเสื้อ
อ่า
เสื้อผ้าหรืออยากอัปเดต
แฟชั่นอะไรใส่หรือว่าเสื้อกีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็มาเลยครับซูเปอร์สปอร์ต
โอเคขอบคุณครับลูกขอบคุณ
ขอบคุณหยิ่นวอร์คร
ครับ
ครัับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ